สวัสดีครับทุกๆคนนะครับกลับมาพบกับอาจารย์น็อตอีกครั้งนะครับคำพยากรณ์ดีๆสำหรับท่านที่เกิดวันศุกร์ประจำวันที่ 25 กุมภาพันธ์ถึงวันที่ 2 มีนาคมนี้ครับการเงินสำหรับท่านที่เกิดวันศุกร์ในสัปดาห์นี้นะครับคุณมีโอกาสได้รับเงินก้อนใหญ่ได้นับเงินก้อนโตครับจากการขายทรัพย์สินมีค่านะครับของเก่าของมือสองได้รับเงินปันผลจากสัดส่วนส่วนแบ่งในหน้าพระดาวเจ้าเรือนการเงินก็คือพระราหูนะครับโคจรอยู่ในเรือนของดาวพฤหัสบดีคู่ค้าขายหยิบจับอะไรในช่วงนี้ก็ยังเป็นเงินเป็นทองประกอบกับดาวพระอาทิตย์นะครับเจ้าเรือนมรณะโคจรนะครับอยู่ร่วมกับดาวพระพุธเป็นศูนยพาหะคุณต้องใช้ปากให้เกิดประโยชน์นะครับช่วงนี้พูดเจรจาติดต่ออะไรเป็นเงินเป็นทองครับเป็นช่วงที่ฟ้าเปิดสำหรับคุณนะครับช่วงนี้ความขยันหมั่นเพียรความวิริยะอุตสาหะของคุณนั้นจะนำไปสู่เป้าหมายของการเงินที่ดีอย่างแน่นอนครับแต่คุณก็อย่าใช้จ่ายเพลินจนเกินตัวนะครับเพราะยังมีรายจ่ายที่รอคอยคุณอยู่ในช่วงต่อจากนี้ไปนะครับให้บริหารจัดสรรจัดการการเงินด้วยสตินะครับคุณก็มีโอกาสที่จะผ่านพ้นคุณต้องมีมงคลวัตถุเสริมดวงชะตาราศีนั่นก็คือเหรียญเทวดาพระศุกร์นะครับติดตัวประจำตนเอาไว้เป็นมงคลขวัญและกำลังใจนะครับเพื่อขับเคลื่อนชีวิตนำไปสู่เป้าหมายและความสำเร็จครับมาถึงในเรื่องของการงานของคนที่เกิดวันศุกร์บ้างนะครับช่วงนี้งานล้นมือขอเพียงสู้ไม่ถอยนะครับทำให้เต็มที่ให้สุดกำลังเป้าหมายที่คุณโฟกัสเอาไว้ในย่อมจะประสบความสำเร็จอย่างแน่นอนเพราะดาวการงานช่วงนี้จะได้รับการเกื้อกูลสนับสนุนจากเพศตรงข้ามและมีโอกาสนะครับที่จะได้แสดงศักยภาพของตัวเองให้เป็นที่ประจักษ์ของคนรอบตัวได้ครับและก็ต้องขอบอกเอาไว้เลยนะครับว่าคนรอบตัวรอบข้างรวมถึงผู้หลักผู้ใหญ่นะครับมีเกณฑ์เข้ามาเกื้อกูลสนับสนุนคุณอย่างเต็มที่ครับแม้ช่วงนี้คุณจะเหนื่อยสักหน่อยนะแต่อาจารย์บอกไว้เลยว่าผลที่ได้รับนั้นมันคุ้มค่ากับการลงทุนและการรอคอยอย่างแน่นอนครับสำหรับตัวช่วยดีๆในวันนี้นะครับนั่นก็คือเหรียญพระราหูทรงครุฑรุ่นปาฏิหาริย์ดวงชะตานะครับเปลี่ยนแปลงดวงชะตาหนุนเสริมให้บังเกิดความสำเร็จเปลี่ยนแปลงดวงชะตาจากร้ายให้กลายเป็นดีดีแล้วให้ดียิ่งขึ้นไปครับในเรื่องของความรักของคนวันศุกร์นั้นช่วงนี้เนื้อหอมนะครับดาวศุกร์โคจรกุมจุดเกิดคนมีคู่นะครับคุณมีจุดมุ่งหมายเดียวกันคือโฟกัสอนาคตที่มั่นคงร่วมกันเพื่อสร้างฐานะและความมั่นคงทางด้านครอบครัวครับคนโสดช่วงนี้คุณเนื้อหอมนะครับเนื้อหอมมีเสน่ห์จนทำให้คนใกล้ๆตัวรอบๆตัวคุณนั้นอดใจไม่ไหวทีเดียวครับแหมช่วงนี้มีเสน่ห์ไม่เบาเลยนะครับสุขภาพนะครับสำหรับท่านที่เกิดวันศุกร์ในช่วงนี้เนี่ยดาวพระอาทิตย์เจ้าเรือนมรณะโคจรเป็นศูนยพาหะและได้ตำแหน่งประปะก็คือปุปะปะนี่แหละนะครับอาทิตย์หมายถึงหัวใจหลอดเลือดในตาคุณมีโอกาสนะครับเจ็บป่วยไม่สบายสายตานี่เป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดเลยตาแห้งตาผ้าตามัวในช่วงนี้ใช้สายตาเยอะสิครับคุณระมัดระวังนะครับดูแลตัวเองให้ดี อย่าทำงานจนเพลินจนเกินเวลาส่วนตัว จะพานทำให้ป่วยได้ พักสายตานอนพักผ่อนให้เพียงพอนะครับ เป็นยังไงกันบ้างล่ะครับ ท่านที่เกิดวันศุกร์ครบถ้วนกระบวนความแล้วนะครับ ฝากเอาไว้ให้คิดครับ คนเราเนี่ยมักจะบอกว่าเราเกิดมาอยากทำในสิ่งที่เราชอบ เราไม่ชอบจะทำสิ่งนั้น เราไม่ชอบจะทำสิ่งนี้ คนเราในชีวิตของความเป็นจริง เราเลือกไม่ได้หรอกครับ ที่เราจะทำอะไรที่เป็นความรักหรือความชอบของเราเพียงอย่างเดียว ถ้าเป็นแบบนั้นคุณต้องไปอยู่ในโลกของความฝันแล้วนะครับ คนที่เจ๋งและเก่งจริงไม่ได้แปลว่าคุณมีความสามารถในด้านนั้นๆอย่างเต็มที่ แต่คุณจะต้องทำในสิ่งที่คุณไม่ชอบ ไม่ถนัด ไม่คุ้นเคย เป็นสิ่งที่เราไม่ได้รักมันเลยได้อย่างมืออาชีพหรือ professional ครับ เพราะในท้ายที่สุดในสิ่งที่อาจารย์พูดนั้น มันก็คือหน้าที่ คนเรานะครับควรทำหน้าที่รับผิดชอบหน้าที่ของตัวเองและส่วนรวมให้ดี ย่อมนำพาตัวเองไปสู่เป้าหมายหรือความสำเร็จอย่างแน่นอนครับ ก่อนจากกันในวันนี้นะครับ อาจารย์น็อตก็ต้องขอฝากกดติดตามกด Subscribe กดเป็นกำลังใจให้กับพวกเรานะครับ ทีมโหราศิษย์ฟันธงในการอัปเดตดวงชะตาดีๆแบบนี้ครับ ในวันนี้นะครับอาจารย์น็อตก็ต้องขอลาทุกท่านไปก่อนแต่เพียงเท่านี้ พบกันใหม่ในครั้งถัดไปนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ